อ่ะพี่ถามหน่อยอันนี้พี่ไม่ได้อะไรนะครับพี่ไม่ได้ว่าเลยนะพี่อยากรู้ว่าตอนเนี้ยณตอนเนี้ยมีแชทคนไหนที่อยู่ในคลองเตยไหม มีไหมพี่ขอ ทำรายการหนึ่งรายการพี่อยากรู้มีไหม พิมพ์หนึ่งให้หน่อยมีใครอยู่ไหม อ่ะเอ็งเข้าดิสได้ไหมเอ็งเข้าดิสได้ไหมพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม เอาดิสไหนดีวะ ดิส GOLDENJET แล้วกันดาบส่งดิส เอาดิส GOLDENJET ให้หน่อยดิให้ในแชทให้หน่อยดิดาบเดี๋ยวพี่รอห้องล็อบบี้นะ เราเอาห้องที่พี่เข้าได้คนเดียวดิไหนวะห้องไหนวะ ที่พี่เข้าได้คนเดียวอ่ะ ห้องล็อกแล้วกัน เดี๋ยวพี่เอาไว้อยู่ในห้องพาราเดียมกัน เอาอันนี้ เข้ามาหน่อยได้ไหมขอคนที่แบบว่าพร้อมที่จะแบบ สื่อสารว่าเอ้ย ชุมชนคลองเตยเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดนะ เอาขอคนที่สื่อสารรู้เรื่องนะไม่เอาแบบปื๊ดมาแบบโอ้พี่ผมเพิ่งเติมมาเลยพี่ กำลังตึงเลยพี่พี่จะถามอะไรนะพี่ ไม่เอานะ ขอคนที่พูดรู้เรื่องนะ หยอดได้ไหมไม่ได้ดิ คนเชียงใหม่เข้าจะเข้ามาทำไมอ่ะ อันนี้บ้าเฮ้ย SMD นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลครับ SMD ต้าเนี่ย น้อง พูดได้ไหม ฮัลโหล น่าจะพูดได้นะ ขอความจริงเลยเอาดำเอาเทาได้หมดเลย เอ็งอยู่ใช่ไหมต้าฮัลโหลน้องชาย พูดหน่อยพูดหน่อย เอาห้องอื่นดิ ลองเอาห้องอื่นดิ ฮัลโหลต้า แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ลืมปรับนี่โทษทีพี่ผิดเอง โอเค ฮัลโหล น้องชาย
ครับได้ยินไหมครับฮัลโหลได้ยินไหม
เอาได้ยิน ครับได้ยินครับได้ยินครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเลยใช่ไหม
เสียงจริงเลยครับผมอยู่กับพี่ผมสองคนที่คลองเตยตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลยครับอยู่กันสองคน
ขอถามหน่อยว่า เพราะอะไรเราถึงไปอยู่ที่นั่น เล่าให้ฟังหน่อย
ผมมาลูกคนเดียวผมมาลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
แล้วพ่อแม่ผม หายไปไหนไม่รู้แล้วพี่ชายสุดที่รักผมอะ
ฮะ พ่อแม่หายไปเลยเหรอ
เออพี่ชายสุด ใช่พี่ชายสุดที่รักผมมาเก็บผมมาเลี้ยงแล้วดูแลผมตั้งแต่นั้นมา
โอ้ ก็คือ พี่เก็บเลี้ยงคือเรารู้เอาง่ายๆตั้งแต่จำความได้คือเราก็อยู่ที่ชุมชนคลองเตยมาแต่ตั้งแต่แรกแล้วถูกต้องไหม ใช่ไหมต้า
ใช่ครับใช่
โอ้แล้ว เราใช้ชีวิตกับพี่สองคนเนี่ยนะ พ่อแม่หายไปหายไปตั้งแต่กี่ขวบจำได้ไหม
ใช่ครับ โอ้ผมจำไม่ได้ครับคือพี่ผมเนี่ย ตอนรับผมมาเลี้ยงเขาพูดคำเดียวเลยว่าพ่อแม่เองหาย
โอ้โห พ่อแม่เองหายแล้วเราทำไงตอนนั้นรู้สึกไงเราก็เฉยๆป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ ผมงงว่าพ่อแม่คืออะไรนะตอนนั้นอะ
โอ้โห เหี้ย
ผมไม่รู้ไง
เออเออเข้าใจเข้าใจ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
และ ใช่ผมไม่รู้ว่าพ่อแม่คืออะไรตอนนั้นอะ
อืมอืม
แล้วผมก็ถาม
แล้วไง
แล้วผมก็ถามพี่ผมว่าแล้ว คือเขาเลี้ยงผมมา เอาเรื่องเลยอะ เขาสอนผมการหาเงินหาอะไร การทำข้าวทำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะหรอ
ใช่
เขาสอนยังไงครับเขาสอนยังไงเขาสอนยังไง เขาสอนใช้ชีวิตยังไงช่วงเวลาวัยเด็กเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนั้นตรงนั้นอะชุมชนคลองเตยเป็นแบบไหน ในตอนที่เราโตมาตอนเด็กอะ
อื้อหือพูดแล้วผมจะร้อง
โอ้ยใจ
คืออย่างนี้ครับ
เออ
ลูกพี่ผมคนเนี้ย
เออ
เขา คือถ้าไม่มีเขาอะ
เออ
ผมนี่ใช้ชีวิตลำบากมาก
มากๆเออ
ๆใช่
เออ
ทุกวันเนี้ย ผมแบบ นึกถึงภาพเขาทีไรผมก็คิดถึงตลอดแต่ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหน
เอาเขาไม่อยู่แล้วเหรอเอ้า
ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
เขาก็หายไปแล้วเหรอ
ใช่เขาสอนผมในการจับกบทอดกิน
จับกบสมัยก่อนนะ
แล่ยังไงใช่ สมัยก่อนเลย
อ๋อจะถามหน่อยครับไออายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ผม27แล้วครับ
โอ้27แล้วก็โตแล้วนะ อ่ะแล้วไงต่อสมัยนั้นสอนสอนวิธีการหาของกินโดยที่แบบไม่เสียเงินเอาง่ายๆเพราะ
ไม่ไม่ใช่สอนธรรมดาครับไม่ใช่แค่จับกบเหมือนทั่วไปคือคนทั่วไปเนี่ย
ยังไง อ่า
เขาบอกว่าจับกบเนี่ยก็จับปุ๊บเขาก็ทำกินเลยใช่ไหมครับแต่ลูกพี่ผมอะ
เออ
เขาสอนผมโดยการที่ไปจับลูกอ๊อดมาเลี้ยงก่อนแล้วก็เพาะพันธุ์แล้วให้กิน
เออ
เขาบอกทนหน่อยเดือนสองเดือนแต่ได้กินเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะเขา เพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้วิธีการจับกบ
อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วจับอยู่แถวไหนของชุมชนคลองเตยครับ อันนั้นจับอยู่แถว
อยู่ท่อที่3ครับซอย8
ท่อที่
บ้านหลังที่4
ท่อที่สามเขาเรียกกันเป็นท่อเหรอแถวนั้นอะ
ใช่ครับท่อที่3ซอย8บ้านหลังที่4
ก็คือจะเรียกกันแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย
ณตอนนั้นมีบ้านเยอะหรือยังเป็นชุมชนเป็น
ใช่ครับ มันเป็นถิ่นคือของคือท่อนั้นน่ะ
ไม่ตอนนั้นแออัดหรือยังตอนนั้นแออัดหรือยัง
โอ้ตอนนั้นก็แออัดแล้วนะแต่ยังไม่มีพวกทางด่วนยังไม่มีอะไรเลยครับตอนนั้นอ่ะ
ยังไม่มีทางด่วนเลยแต่คนก็เริ่มอยู่เยอะแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้วคือท่อที่สามซอยแปดบ้านหลังที่สี่เนี่ยเป็นท่อที่ลูกออสเยอะที่สุด
อ่า ลูกออสเยอะที่สุด
แล้วท่อนั้นอ่ะใช่ลูกพี่ผมคุม
อ๋อก็คือลูกพี่เราเนี่ย เป็นคนใหญ่คนโตที่นั่น
คุมท่อ ใช่ครับคุมท่อ
คุมลูกออสที่นู่นเขากินกบกันนะครับเขาชอบกินกบกันเหรอ
ใช่ครับ ลูกพี่ผมเขาให้ผมกินแต่อันนั้นอะจนผมโตทุกวันเนี่ย27อะ
อ่ะกินกบอย่าง27เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีอย่างอื่นให้กินเลยเหรอ
ก็มีพวก งูบ้างอะไรบ้างเนี่ย
แดกงูด้วยเหรอ
ปลาไหล มีงูมีปลาไหล
เฮ้ยไอ้เหี้ย แถวนั้นดิบขนาดนั้นเลยเหรอครับ แต่เขาตอนนี้ผม
ไม่กินดิบครับไม่กินดิบไม่กินดิบไม่กินดิบ
ไม่รู้โอเคไม่กินดิบก็คือทอดมีอะไรกินแต่
ทอดกิน ใช่
ผมไม่เห็นเขามีขายร้านพวกอาหารตามสั่งนะครับไม่กินบ้างเลยเหรอ
มีครับแล้วก็อาหารตามสั่งตอนนั้นน่ะกว่าพวกผมจะหาเงินได้นี่
อ๋อ
มันลำบากครับตอนนั้นแล้ว
แล้วเอาแล้วบ้านที่เราอยู่อะเป็นยังไงบ้านมันเป็นยังไงอะมันแล้วพี่เราไปมีบ้านได้ยังไงอะ ฮะเราไปอาศัยบ้านพี่ได้ไง
พี่ผมพา พี่ผมเขาบอกว่า บ้านทุกหลังเป็นของเขาอะครับเขาพาผมไปนอนทุกหลังเลย แถวละแวกนั้นนะครับซอยแปดอะ
ใช่เหรอ
จริงครับ
อุ้ย ก็คือพาไปนอนทุกหลังแสดงว่าพี่เรา
คือค่ำไหนนอนนั่น
อาจแสดงว่าคนในคลองเตยก็ต้องรู้จักพี่คุณพอสมควรนะ
ถ้าพูดชื่อคือรู้เรื่องเลยครับ
เอาดีๆ ไม่ออกสื่อได้ไหมเนี่ยเผื่อแบบว่าเป็นหัวโจกหรืออะไรหรือเปล่าครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วอะแต่คือผมเอาลงลึกเลยนะผมว่าเรื่องดำเรื่องเทาผมเอาหมดเรื่องขาวผมเอาหมดเลยนะ
ใช่ครับ
แล้ว
เขาเหมือนเขาเหมือน
แล้วมันโดนประกัน
เขาเคย
เขาหนีเขาลงคดีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
คือเขาแบบ เคยตีแบบโรงเรียนแถวนั้นนะครับ
ฮะ
ทั้งโรงเรียนเจอเขาคนเดียวตอนนั้นเหมือนพี่ผมเพิ่งอายุ18เองครับ
ฮะ
ใช่
18นี่ เริ่มตีแล้ว
โดนรุมทั้งโรงเรียน
ทั้งโรงเรียน
ใช่ครับใช่
แล้วรอดได้ยังไงอะครับ
ก็ ร้องเขาบอกร้องหมดอะผมเห็นกับตาเลยนะว่าร้องหมดจริง
โหก็คือแล้วไปมีเรื่องได้ยังไงอะกับโรงเรียนแถวแถวบริเวณชุมชนใช่ไหม
ใช่ครับแย่งของกันครับแย่งของ
แย่งของ
ใช่ มีเรื่องเรื่องคือ
ของที่เอาอย่างนี้อันผมถามตรงๆเลยของที่พูดถึงนี่คือยาเสพติดใช่ไหม
ไม่พูดว่ายาเสพติดพูดว่ายาแล้วกันอะ
อ่ะโอเคอ่ะพูดว่ายาอ่ะ มันพูดว่ายาเสพติด
คือ ใช่คือ เขาเห็นรุ่นพี่ผมกำลังแบบ พูดได้หรือเปล่าดูดยาอยู่เงี้ย
โอ้โหเรื่องจริงนะไอ้พูด โอ้พูดได้ครับเอามันเรื่องมันนานมาแล้วแหละมันเป็นอดีตแล้วล่ะอ่ะ
เออ นานมาแล้วดูดยาอยู่ใช่แล้วเขาก็มาแย่งของลูกพี่ผมแล้วลูกพี่ผมก็เลยไปเอา
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่า ไปเอาในที่นี้คือไปหาเรื่อง
แล้วทีนี้เนี่ย ไปเอาคืนใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเขาแบบจะเอาไปไหน
เออ
แล้วพวกเขาก็แบบมารุมลูกพี่ผมไงลูกพี่ผมก็เลย ตบทีละคนก็ร้องทุกคนอ่ะประมาณ18 19คนมั้งตอนนั้นอ่ะ
อันนี้เห็นแก่ตาเลยเหรอสมัยก่อนนะ
เห็นกับตาเลยเห็นกับตาเลยเห็นกับตาเลย
โอ้คุณเสียดายนะไม่มีพวกแบบไอ้นี่เนาะพวกแบบวิดีโอถ่ายให้ดูมือถืออย่างเงี้ยเนาะ
ใช่โอ้ตอนสมัยนั้นยังไม่มีครับ
เออ ใช่ผมเข้าใจผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่ แล้ว
คือ
อ่ะ
คือ ผมสรุปง่ายๆมันเป็นอะไรที่เถื่อนมากตอนนั้นเนี่ยที่มีเรื่องกันเนี่ย เขาแย่งยาคูลูกพี่ผม เป็นเด็กอนุบาลคลองเตยครับประมาณ20คนตอนนั้นลูกพี่ผมอายุ18
ยาคูเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อนุบาลคลองเตย
ใช่ครับก็20 ต่อ 1
พี่คุณตบ
กับตาผมเลย
ร้องหมดทุกคน
ใช่ ร้องหมดทุกคนเลยครับ
ทั้งโรงเรียนที่ว่านี่คือโรงเรียนอนุบาล
คลองเตยครับใช่ ลูกพี่ผมชื่อจุกซอย8น่าจะพอรู้ๆกันอยู่ใครอยู่คลองเตย
เดี๋ยวนะ ชื่ออีกทีขอชื่ออีกที
ชื่อจุกครับซอย8
ซอย8หลังที่ 4ท่อที่3
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ตา ใช่ไหม
ครับ
มึงคือไอ้ตา
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ อ้าวพี่ก็รู้จักผมนี่ ยังไม่ถึงลูกพี่ผมเลย
อยู่คลองเตย ตาคลองเตย
ใช่ครับ ใช่ตาคลองเตยจุกคลองจันทน์
เลี้ยงลูกออส แดกกบ
ใช่ครับ
จนอายุ27
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาตรงไหนไปตรงนั้นไปมึงอะไปแกส้นตีนไป ห่วยเอ้ย ห่วยเอ้ย คือกู ทำไมกูไม่เอะใจอะไรเลยวะกูเอะใจตั้งแต่แบบแดกกบแล้วกูก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยสมัยก่อนแดกกบเลี้ยงลูกออสกันเลยเหรอวะ เมื่อก่อนก็กินกบกันเลยเหรอวะ ไม่แดกอย่างอื่นเลยเหรอวะกูงงจัดเลยตอนแต่ก็พยายามที่แบบว่าเฮ้ยมันอาจจะแดกจริงๆเว้ย คนเรามันอาจจะแดกจริงๆเว้ย ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย คือกูโดนหลอก พ่อมึง โอ้โห ใน ห่วยเอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆคือเนี่ยดิสพี่เนี่ยตอนเนี้ยพี่ต้องการคนที่อยู่ ชุมชนแออัดคลองเตยเพื่อที่จะมาเล่า ประสบการณ์ในการอยู่ที่ชุมชนนั้นว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอย่างที่คอมเมนต์ใน TikTok หรือว่าในโซเชียลอ่ะมันจริงไหม ขอหนึ่งคน ขอหนึ่งคนเข้าดิสมาเลยพิมพ์คำว่า DC แล้วเข้ามาเลยแล้วอยู่จริงๆขอคนอยู่จริงๆ ขอแบบว่ามีตัวตนจริงๆนะแบบอ่ะถึงจะแบบอ๋ออ่ะนี่ไงมาแล้วเนี่ยฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วนะเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดี สวัสดีครับอุ้ย
ครับอ้าย
อันนี้ชื่ออะไรครับอันนี้ชื่ออะไร
ชื่อดอนบ้านสวนครับอ้าย
ฮะ
ดอนบ้านสวนครับอ้าย
ดอนบ้านสวน
แม่นครับ
คุณดอนบ้านสวนอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
40แล้วครับตอนนี้
โห40แล้วเหรอเฮ้ยเสียงทำไมยังเด็กๆอยู่เลยอะครับ
แม่นครับ โลกโลกมันไปไวครับ
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะตอนนี้อาศัยอยู่ที่ไหน
อยู่ไอ้ ออสเตรเลียครับเอ้ย
เอ้ย
เมกาครับเมกาเมกา
เอ้ย อาจจะอยู่ที่ไหนกันแน่ครับเนี่ย
อยู่ เมกาครับ เหรอครับอ้าย
ครับผม อ่ะแล้วเข้ามาในรายการนี้คือจะมาบอกอะไรหรือเปล่าครับจะพูดอะไรหรือเปล่า
อยากจะบอกว่า อาเมนครับอ้าย
อาเมน อาเมน เอา เอาไอ้เหี้ย โอ้แม่งออกไปแล้วไอ้สัตว์